ขออัปเดตเรื่องหัวใจหน่อยนะจ๊ะ
โอ้โห เอาอะไรมาอัปเด
อ่าตกลงยังไงคะตอนนี้
ต เอาอะไรมาอัปเดตคะ
ไม่มีอะไร
คนอื่นเขาตามหามงสามเราตามหาครอบครัว <laughs> เอ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น <laughs> พูดเล่น พูดเล่น <laughs> ไม่มีอะไรอัปเดตเลยค่ะ มีแค่รู้จักเพื่อนใหม่เยอะแยะ ก็เป็นเพื่อนใหม่
แสดงว่ามีคน
รู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ
แสดงว่ามีคนมาจีบเยอะแยะ
เพื่อนใหม่ค่ะ รู้จักเพื่อน
เพื่อนใหม่ดีไหมคะ
<laughs> เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่จริงๆค่ะ เพื่อนใหม่แบบไม่ได้มีความหมายแฝง เป็นเพื่อนใหม่เหมือนพอเราก็ได้รู้จักกับสังคมใหม่ๆ คนใหม่ๆอะไรเงี้ย
เพื่อนใหม่เป็นแนวแบบไหนครับ
<laughs> ทุกเพศทุกวัยค่ะ ทุกเพศทุกวัย ทุกเพศทุกวัย
ตอนนี้
<laughs> เปิดประเด็นให้ ทุกเพศทุกวัยมีหลากหลายค่ะ
เพื่อนใหม่มันทำให้ชีวิตเรามันดูแบบว่า
Happy ไหม
สดใส กระชุ่มกระชวยอย่างเงี้ย
เอาแล้วเดี๋ยวตีความกันผิดแล้ว เดี๋ยวจะตีความกันผิดแล้ว คือจริงๆเป็นเพื่อนที่ได้มาจากการทำงานมากกว่า ส่วนใหญ่นะตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือก็ไม่ได้ทำงานแค่ในวงการบันเทิงเนาะ มีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนใหม่ก็จะมาในรูปแบบของการคุยงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่มาจีบเหรอคะเราขอโฟกัสคนที่จีบโย
ค่ะ
มีไหมครับ
เกิร์ต
ไม่มี
อ้าว
ไม่มีค่ะ ไม่มีจริง
มีคนแนะนำไหมคะ
อยากมีเพื่อนเป็นเอมี่มอ พูดเล่นพูดเล่น
ได้บอกเขาหรือยังครับ
พูดเล่นพูดเล่น
เผื่อเขาจะแนะนำใครให้เราบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ ทำไมพี่เอมมี่ไม่เห็นแนะนำอ่ะก็รู้จักเหมือนกันนะ
ข้ามเราไปได้ยังไงเงี้ยเหรอ
พูดเล่นนะคะพูดเล่น
เอาจริงถ้าเขาแนะนำแล้วเราจะโอเค
เปิดใจไหม
ไม่ คือจริงๆอ่ะบอกเพื่อนจะรู้ว่าไม่ชอบ feel ที่เขาเรียกนะ set up ไม่ชอบ feel set up ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของลมฝน
ชอบธรรมชาติ
ตกหนักด้วย
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของลมฝนพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้มากกว่า
มัน
แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะ มันไม่พัดอะไรมาเลยหรอพี่
ก็หวังว่าเนาะ ดาวย้าย3ดวงแล้วใช่ไหม
มีของเราไหม
ดาวย้าย3ดวงแล้วก็หวังว่าอาจจะถึงเวลาอันควรของเราแล้ว
จริงๆเราจริงๆเราอยากมีแฟนไหม ตัวโยเกิร์ตเอง
ถามว่าอยากมีแฟนไหมมองไกลไปถึงคนที่แบบสร้างครอบครัวอะไรอย่างงี้มากกว่า แบบนั้นมากกว่า
ก็ถือว่าไม่ได้
ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหรือเปล่า
อย่างนี้เพื่อนใหม่ต้องทำการบ้านหนักแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ทางเขาทำการบ้านนะเราก็อาจจะต้องทำการบ้านหนักด้วยค่ะค่ะ
ตอนนี้คือตอนนี้คือโสด100%
โสดค่ะ
โอ้โห
เปิดใจ100%ใช่ไหม
เปิดใจสุดๆค่ะดาวย้ายแล้วนะคะ3ดวง <laughs> อาจจะถึงเวลาแล้ว
ที่ผ่านมามีมาจีบแต่ว่าไม่ถูกใจหรือว่าไม่มีเลย
มีบางคนที่ได้ทำความรู้จักแล้วกันค่ะแล้วก็มันก็จบไป
มาในรูปแบบเพื่อนใหม่ใช่ไหมคะ
<laughs> เพื่อนใหม่มั้ง ค่ะแล้วก็ อาจจะมีค่ะแต่ก็จบหมายถึงว่าก็จบไปแล้ว ใช่แต่ว่าก็ยังเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่ดีต่อกัน
แปลว่า โดยส่วนตัวก็แปลว่าต้องสกรีนเยอะเหมือนกัน
ต้องสกรีนเยอะมาไม่ได้สกรีนแล้วก็แต่เราก็จะมี
กับคนที่เข้า
ไม่รู้เรียกกำแพงหรือเปล่าเราก็อาจจะมีกำแพงนิดนึงว่าเราอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มองหาแค่แฟนนะเรามองหาอะไรที่มันไกลกว่านั้นมองยาวกว่านั้นมันก็เลยอาจจะเป็น หนึ่งกำแพงบางๆที่ หลายๆเพื่อนใหม่หรือคนที่จะทำเข้ามาทำความรู้จักเราเราอาจจะต้องคิดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเราอยากได้คู่ชีวิต คู่ชีวิตเราก็เลยต้องขอดู
และเรียกว่าไม่ได้อยากที่จะคบกันแล้วคิดระยะสั้นละกันวางแผนระยะยาวแบบนั้น
คือเปิดใจแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าใครก็
ก็ได
ใครก็ได้
ได้
เออ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คำนั้นคือสามารถใช้กับโยได้เลยคือไม่ใช่ใครก็ได้
สเปคเปลี่ยนไหมคะโย
สเปคเปลี่ยนไหม <laughs> เคยพูดไปหลายรอบแล้วคือมันมีสเปคอยู่ในหัวนะแต่ก็ว่าพูดไปแล้วมันจะไม่ได้ตามสเปคเรื่องสเปคมันก็คือเรื่องหนึ่งบุคคลในชีวิตจริงหรือว่าบุคคลที่เราพบเจอมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ต้องมีดอกจันไหมว่าถ้าคนแบบนี้
ไม่เอา
ไม่เอา
โหอาจจะหลายดอก
อ่ะสเปคมันอาจจะแบบ ไอ้นี่ไง
<laughs> อาจจะหลายดอกอะอย่าง ไม่เอาเหรอโห
ไม่แบบ
ไม่เอาเลย
ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาเป็นเพื่อนใหม่ด้วย
ยากจัง
อะไรอย่างเงี้ย
กากบาท
ยากจังเลยอะคำถามชิงมงหรือเปล่า <laughs> คำถามชิงเอาคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมองไปข้างหน้าด้วยคือคนที่ต้องมี mindset คล้ายๆกันมีเป้าหมายในชีวิตที่ไปทิศทางเดียวกันอาจจะไม่ได้แบบตรงเหมือนกัน 100% แต่ว่าหนทางมันอาจจะพอจะซิกแซกไปให้ถึงเป้าหมายหรือว่า จุดสุดท้ายของชีวิตอะได้ด้วยกันอย่างนั้นดีกว่า
เจ้าชู้เอาไหม
ตอบอย่างนั้นดีกว่า
เจ้าชู้ไม่เอาแล้ว
น้องกระปุกเขาว่าไงคะ
อ่า
เอา
เพราะอย่างกระปุกเขาชัดเจนว่า คนเจ้าชู้
เจ้าชู้ไม่
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
เอา
เลย
เลย
ก็ถ้าเลือกได้เนาะก็ถ้าเราเลือกได้ถูกไหมเราโยว่าผู้หญิงผู้คือเอาเลือกได้ใช่ คือจริงๆอะโยมีความเชื่อหรือว่าศรัทธาในความรักที่ไม่เป็นเรื่องของเขาเรียกผัวเมียเดียวผัวเดียวเมียเดียวรักเดียวใจเดียวอยู่แล้ว
ตัดขาดคนเจ้าชู้ไปเลย
ตามน้องกระปุกค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับคุณเจ้าชู้
ใช้ไวรัลกระปุก
<laughs>
แล้วไวรัล
เออ
สร้างมีมให้เรานะเดี๋ยวสร้างมีมให้เรานะ
ใช้ไวรัลกระปุกขอหนึ่งไวรัล
เดี๋ยวรอดูค่ะเพราะว่าดวงดาวเพิ่งหมุนเองเนาะเพิ่งหมุน3ดวงเดี๋ยวรอดูแป๊บนึง
มีหลายแฮชแท็กนะวันนี้ดาวย้ายเพื่อนใหม่เอ้ย
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
เช็คดวงยังเช็คดวงยัง
ไม่ได้เช็คเลยค่ะไม่ได้เช็คแต่ก็เขาให้ไปทำบุญที่ไหนไหว้พระอะไรก็ไปนะ
เราไม่ได้เช็คเลยไม่ได้
ไปหมดแต่ไม่ได้เช็ค ไม่ได้เชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่งมงาย
ไม่ได้งมงาย
ไม่ได้งมงายแต่เขาให้ไปไหว้ก็ไหว้นะ
เอาเผื่อ
เวลาขอเราไปบอกท่านยังไงว่าอยากได้แบบไหน
เออบอกกล่าวยังไงสิ
เออเล็บไว้ยังไง
บอก โอ้โห
ส่ง reference เลยไหม
เออ
เออยื่นเล็บยื่นเล็บ
เล็บ
ได้เหรอคะ
เล็บยังไง
ได้เหรอคะเดี๋ยวงานข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าค่ะข้างหน้าเดี๋ยวดวงดาวย้ายเมื่อไหร่หรือมีอะไรเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะยื่นเล็บค่ะ
เราต้องยื่นเล็บดูเผื่อว่าแบบ
อ๋อละคะอันนี้ความรู้ใหม่ขอบคุณค่ะ
ว่า
ขอบคุณ
เอานี่
เขาจะได้รัด
ค่ะ
คือไป
คิวเร็วขึ้นไง
อ๋อละคะโอเคค่ะ
จะได้ตรงด้วยตรงสเปค
โอเคมีหน้าแหละมันถึงยังไม่มี เพราะไม่ได้ทำอย่างนี้นี่เองเออไม่ได้ทำอย่างนี้นี่เอง
เอานี่แสดงว่าแฟนใหม่โยเกิร์ตต้องรอดาวย้ายก่อนเหรอ
<laughs> พอแล้วไข่หนูแช่มาปีหนึ่งแล้ว
ไปใหม่มาพบ
รอไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่อยากจะให้รอนานกว่านี้แล้ว
ฝากไข่ไว้เตรียมใช้ ใช่ไหมคะฝากไข่ไว้เตรียมใช้งานแล้ว
อะไร <laughs> ก็ just in case ค่ะเผื่อไว้ตอนนี้ก็แช่เป็นเวลา1 ปีแล้วเนาะ
เอ้ยอยากเอาออกมาใช้แล้วเนาะ
รอคนมาใช้อยู่
เออ
<laughs> ไข่พร้อมค่ะ
เชิญชวนเชิญชวนเชิญชวน
เชิญชวน
โมสามมาไม่มาไม่รู้นะ
ขำอ่ะ
คือบอกว่าโมสามมาไม่มาไม่รู้แต่ว่า
ไข่พร้อมไข่พร้อม
ไข่พร้อมไข่พร้อมแล้วแล้ว
ไข่พร้อมค่ะ
วันนี้หลายมีมมากเหรอลูก
แช่ไข่ไว้นานแล้ว
แล้วหนูขำ
โพสได้เหรอ โยเกิร์ตลั่นแช่ไข่ไว้นานแล้วรอคนมาใช้
พาดหัวข่าวดีๆนะ
เอาข่าวดี
ว่าหัวข่าวดีอันเนี้ย
พาดหัวดีๆนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณโยขออีกหนึ่งเรื่องได้คุยกับพี่เจนนี่บ้างไหมครับ
พี่เอาอีกเรื่องหนึ่ง
เออไม่ได้คุยเลย
เหมือนพี่เจนนี่เขาจะแบบว่ามี
เออเห็นบวชใช่ไหมคะเออเห็นอยู่ยังค่ะแต่พอเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบไม่น่าเชื่อว่าพี่สาวเราแบบรู้สึก
ใช่ครับเขาได้มีมาขอคำ อืม
ทึ่งกับความตั้งใจของเขาอ่ะเออเพราะเห็นพี่เขาก็อยู่เขาเรียกอะไรก้าวขาไปสู่พญานาคอะไรอย่างเงี้ยมาสักพักแล้วเนาะนั่นมีพญานาคใช่ไหมมีพญานาคที่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอ้ทึ่งในความตั้งใจแบบความแรงศรัทธาเนาะใช้คำว่าแรงศรัทธาแรงกล้าของเขาเนี่ยก็อนุโมทนาค่ะก็เดี๋ยวคงพิมพ์หาเขา
เพราะครั้งนี้คือเป็นการบวชที่แบบ
โกนหัว
โกนหัวเลย
โกนผมเลยเราก็ไม่รู้นานแค่ไหนใช่ไหมคะเออยังไม่ได้คุยแต่คิดว่าเนี่ยพอเห็นข่าวเราก็อยากที่จะแบบเออพิมพ์หาเขาว่าแบบอนุโมทนาบุญอะไรกับเขาด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือล่าสุด
ถ้ามี
ที่เราอัปเดตเนาะ
อือหือยังไม่ได้มีโอกาสแต่เพิ่งเห็น
เห็นข่าวเลยใช่ปะ
ข่าวเมื่อวานวันนี้เองค่ะ
แต่ส่วนตัวเราก็ทราบใช่ไหมว่าเจนนี่เขาก็แบบศรัทธาอะไรเวลาเขาศรัทธา
มีคน
ศรัทธาใช่ค่ะใช่ใช่รู้ว่าพี่เจนนี่เป็นคนเต็มที่สุดในทุกๆทางอย่าง
อะไรแล้วเขาก็แบบไป สุดอะ
อืม
เช่นเรื่องพญานาคหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเขาอินศรัทธาเขาก็จะไปให้สุดก็อนุโมทนาบุญตรงนี้ด้วยแล้วกันค่ะ
แก๊งเพื่อนถ้าเกิดสมมติเคคิวได้มีอยากจะไปร่วมอนุ ธนบุญถึงที่ไหม
ยินแน่นอนโยว่าไม่ใช่แค่โยแก๊งนางฟ้าอะไรถ้าโยว่าถ้าใครว่างเนี่ยก็อยากจะเห็น มันเหมือนถ้าผู้ชายก็คือบวช
บวช
บวชใช่
ใช่ปะใช่ปะเออเห็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถ้าเป็นโอกาสที่ดีก็ไปค่ะ
จับชายผ้าเหลือง โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องตรง